สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็น แอร์บัสพ่นยานะคะ ของทางโรงกลึงช่างเตี้ยพิจิตรนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ จะเป็นตัวพัดลมใหญ่นะคะ ความสูงของตัวนี้นะคะ อยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมตร โดยรวมค่ะลูกค้า ถ้าระหว่างวิ่งอาจจะมี drop ลงไปนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะจะมีรอบปั่น ถ้าเราปั่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพัน ปั่นได้ถึงรอบ สองพัน เลยต่างจากเมื่อก่อน รอบปั่นได้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย นะ ตัวนี้คือแบบว่าเหยียบได้แรงสุดๆเลยค่ะลูกค้า เพราะว่าทางเราเพิ่มสายพานเป็นสามร่องทั้งสองระบบเลย ส่วนการใช้งานนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหมาะต้องเหมาะกับรถไถ สามสิบ แรงขึ้นไปด้วยนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้จะ อ่า นี้เนี่ยรถไถจะไม่ไหวด้วยปั่นไม่ไหวนะคะ ขอถ้าเป็นพัดลมใหญ่เนี่ยขอให้เป็นรถไถ สามสิบ แรงขึ้นไปเนาะ ส่วนหัวพ่นตัวสีเขียวด้านหลังที่ที่อยู่ในรูปนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะปรับซ้ายขวาได้เลยค่ะ หรือว่าปรับลงล่างได้เลย ไม่ต้องซีเรียสว่าวิต้นต่ำจะใช้ได้ไหม คือใช้ได้สบายค่ะลูกค้า
Let's kick.
ปรับได้เลยตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนส้มสวนมะม่วงเงี้ยโอเคเลยค่ะ ลูกค้าสามารถปรับได้ ส่วนหัวฉีดนะคะ ส่วนหัวฉีดของทางโรงกลึงนะคะ จะมีแบบว่าด้านละสี่หัว ห้าหัว หกหัว ขอให้ลูกค้าแจ้งมาว่าส่วนของลูกค้าเป็นแบบไหน เดี๋ยวทางเราจะออกแบบให้ค่ะ